โรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่าง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ ติดตามความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แหล่งเรียนรู้ หมู่บ้านตัวอย่าง ร่วมกันสร้าง
ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่าง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมด สิบห้า คน ผู้บริหารสถานศึกษา โดยนายนิติเวชจิตวิขาม ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่าง
น้ำเลิศเกินใคร สะอาดดี อีกทั้งยังมีวินัยจดจำไว้
ข้อมูลนักเรียนปัจจุบัน โรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่างมีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน ข้อมูลณวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการโรงเรียน หนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่าง มีการดำเนินงานการประกันคุณภาพการศึกษาในระดับชั้นเรียน ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรการกลางการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดทำแผน โครงการด้านการสำรวจวัดแววความสามารถพิเศษของผู้เรียน ตามแนวพหุปัญญา จัดทำสื่อ นวัตกรรม เพื่อใช้แก้ปัญหาผู้เรียน ทั้งด้านการอ่านออก เขียนได้ และคิดเลขเป็นอย่างมีประสิทธิภาพ มีการนำผล โอ เน็ต เอ็น ที อาร์ ที นำมาใช้พัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีโครงการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพและมีประสิทธิภาพ ตามนโยบาย สพฐ เรียนดี มีความสุข หนึ่งจุดสอง การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่างมีการจัดทำแผนปฏิบัติการการใช้จ่ายงบประมาณของสถานศึกษา ตามระเบียบที่กำหนดอย่างถูกต้อง มีการจ่ายเงินอุดหนุนค่าใช้จ่าย เครื่องแบบนักเรียน ค่าอุปกรณ์การเรียนอย่างครบถ้วน มีการเบิกจ่ายเงินอาหารกลางวันนักเรียนตามระเบียบที่กำหนด นักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันครบถ้วน หนึ่งจุดสาม การบริหารงานบุคคล โรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่าง มีการจัดทำคำสั่งบริหารจัดการชั้นเรียน จัดอัตรากำลังของบุคลากรของโรงเรียน และจัดทำคำสั่งมอบหมายงานต่างๆ มีการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของครูและบุคลากร ตามแนวทางข้อตกลงการพัฒนางาน ว พี เอ
หนึ่งจุดสี่ การบริหารงานทั่วไปโรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่าง มีการจัดอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม จัดบรรยากาศในโรงเรียน อาคารเรียน ห้องเรียน ห้องน้ำ ห้องปฏิบัติการ เพื่อเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อทำความเข้าใจในการจัดการเรียนการสอน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และดูแลด้านโภชนาการและสุขภาพของนักเรียน
ด้านที่ สอง การดำเนินงานตามนโยบายของสพฐ และเขตพื้นที่การศึกษา
สองจุดหนึ่ง จุดเน้นตามนโยบาย โรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่าง ปฏิบัติตามจุดเน้นนโยบาย ด้วยการปลูกฝังนักเรียนในความรักสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายทางด้านการศึกษา สู่การจัดการเรียนรู้ จัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ทันสมัย บริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ และส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในทุกด้านที่นักเรียนสนใจ
สองจุดสอง นโยบายเร่งด่วน Quick Win โรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่าง ปฏิบัติตามนโยบายเร่งด่วน Quick Win หนึ่ง ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา สอง ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง สาม ดำเนินการตามนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษา มีการดำเนินงานคลินิก สาม อาร์ เด็กหนองคาย สอง วิถีใหม่ อ่านออก เขียนได้และคิดเลขเป็น ในช่วงพักกลางวันและหลังเลิกเรียน และมีการพัฒนาห้องเรียนตามแนวทางโครงการห้องเรียนคุณภาพ ห้องเรียนแห่งการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง
ด้านที่ สาม ด้านผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้บริหารมีการเสริมแรง สร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของบุคลากรในโรงเรียน ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผลอย่างสม่ำเสมอ และมีการระดมทรัพยากร แสวงหาความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เช่น ชุมชน วัด อบต.จุมพล อบจ.หนองคาย โรงพยาบาลโพนพิสัย สถานีตำรวจภูธรโพนพิสัย และหน่วยงานอื่นๆ
ด้านที่ สี่ ด้านครูผู้สอน
ครูผู้สอนมีการจัดเอกสารธุรการชั้นเรียนอย่างครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ครูจัดทำแผนจัดการเรียนรู้ และมีกิจกรรมการเรียนรู้ตามกระบวนการ รูปแบบ Active Learning ใช้สื่อ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ และมีการรายงานผลการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ
ด้านที่ ห้า ด้านผู้เรียน
นักเรียนโรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่าง ได้รับจัดสรรค่าเครื่องแบบนักเรียน และค่าอุปกรณ์การเรียนครบถ้วน ได้รับประทานอาหารกลางวัน ดื่มนมโรงเรียน ตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นป หก ครบทุกคน ได้รับการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ และมีประสิทธิภาพ
สดใสนำชาติไทยพัฒนา